สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งนะคะ ดูดวงให้ลูกค้าเพิ่งเสร็จนะคะ ลูกค้าวันนี้มีถึง 8-9 คนนะคะ มาดูดวง เพิ่งเสร็จไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เพิ่งกลับบ้านไปเมื่อกี้ นี่ค่ะ ประตูยังไม่ปิดนะคะ เนี่ยประตูรั้วแล้วก็มีไฟที่ประตูรั้วนะคะ พี่อ้อยออกมาตรงนี้มาถ่ายรูปอยู่นอกถนนเลยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่บ้านพี่สว่างไสวนะคะ เนี่ยค่ะ ไฟทางสว่างไสวมากนะคะ แล้วรถก็วิ่งมาตลอดเลยนะคะ เนี่ยมาจากเมืองนะคะ เนี่ยค่ะ วิ่งมาตลอดเลยนะคะ อ้าว รถฉุกเฉินมารับใครเอ่ย อ่ะไม่ใช่ อ่ะใช่ด้วย รถฉุกเฉินมารับใครหนอ อันนี้ทางไปเมืองนะคะ เนี่ยนะคะ ไปตลาดไปเมืองนะ ไปเทศบาล ไปโรงเรียน ไปตลาดนะคะ มาตรงนี้ค่ะ หน้าบ้านก็มีแต่ป่าลำไยนะคะ ป่าส้มโอนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นลำไย ต้นนู่นค่ะ ต้นสักไกลๆนู่นนะคะ วันนี้เขามีงานบวชนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมไฟทางนะคะ ไฟข้างบนนี้นะคะ ก็เป็นไฟทางที่ทางโค้ง แต่ไฟแดงๆเขียวๆเนี่ยค่ะ เป็นงานบวชของเขานะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามนะคะ โอ้โห ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ งานบวช วันนี้มีงานบวช2งานหนองบัวมีทั้งข้างหลังของพี่ไปนะคะ ทางไปเมืองกับทางไปลาดย่านะคะ เขาบอกบุญมาวันนี้ก็ต้องช่วยบุญทั้ง2งานเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยสวยงามไฟนะคะ ทำประดับประดาสวยนะ อันนี้รถวิ่งมาจากลาดย่า นี่รถวิ่งมาจากเมืองไปลาดย่านะคะ นี่ค่ะ อันนี้รถเข้าเมือง รถจากเมืองมาไปลาดย่านะคะ เนี่ยค่ะ วิ่งตลอดเวลาค่ะ ทั้งคืนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทางบ้านพี่อ้อยนะ สว่างสวยมากเลยนะคะ นี่หน้าบ้านนะคะ เนี่ย หน้าบ้าน นี่ค่ะ หน้าบ้านนะคะ นี่ไฟหน้าบ้านค่ะ ตรงรั้วนะคะ เนี่ยค่ะ สว่างค่ะ นะ ไม่เป็นไร ไม่น่ากลัวหรอกค่ะ ที่บ้านเจริญแล้วนะคะ ตอนที่มาอยู่นะ ยังเป็นป่าอยู่เลย ความเจริญก็วิ่งเข้ามาหาเราเองนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาถึงแล้วนะคะ มาอยู่บ้านพี่เนี่ยแสนจะสบายนะคะ ทางก็สวยงามนะคะ กว้างด้วย อันนี้ทางไปลาดหญ้าเป็นทางหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ถนนเข้าซอยตรงนี้ก็ไปแม่น้ำนะคะ เนี่ยลงไปแม่น้ำนะคะ ก็เจริญรุ่งเรืองแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นชุมชนเล็กๆนะ ที่ก็ไม่ถึงก็เงียบเกินไปค่ะนะ ก็ยังดีนะคะ แล้วก็เป็นที่ปลอดภัยด้วยค่ะ เอาละเอาแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ